ปัญหาเรื่องศีล ตอนที่ 4 ข้อที่ 7 อะไร เป็นความผ่องแผ้วของศีล ความผ่องแผ้วของศีล หมายถึง ความเปล่งปลั่ง ความบริสุทธิ์ของศีล ภาวะที่ศีลไม่ขาด ไม่ทะลุ ไม่ด่าง ไม่พร้อย คือไม่มีความเศร้าหมอง จัดว่าเป็น ความผ่องแผ้วของศีล อีกประการหนึ่ง ความไม่เกิดขึ้น แห่งบาปธรรมทั้งหลาย เช่น ความโกรธ ความผูกโกรธ ความลบหลู่ ความริษยา ความตระหนี่ ความมีมายา ความโอ้อวด ความหัวดื้อ ความแข่งดี ความถือตัว ความดูหมิ่น ความมัวเมา ความเลินเล่อ และความ เกิดขึ้น แห่งคุณธรรมทั้งหลาย เช่น ความไม่โกรธ ความมักน้อย ความสันโดษ ความขัดเกลาเป็นต้น นี้ก็จัดว่า เป็นความผ่องแผ้วของศีล ศีลที่รักษาไว้ ด้วยความระมัดระวังไม่ขาด แม้ขาดไป ด้วยความประมาท แต่กระทำคืนแล้ว หมายถึง ศีลของภิกษุก็ดี ศีลที่บาปธรรมทั้งหลาย เช่น ความโกรธ ความผูกโกรธ ไม่ได้เข้าไปทำลาย ศีลเหล่านี้ท่านว่า ไม่ขาด ไม่ทะลุ ไม่ด่าง ไม่พร้อย โดยประการทั้งปวง และศีลเช่นนี้แหละ มีชื่อเรียก เป็นพิเศษออกไปอีกคือ ชื่อว่า ภูชิสะ เพราะสร้างความเป็นไทย ชื่อว่า วิญญุปะ สัทธะ เพราะผู้รู้ทั้งหลายสรรเสริญ ชื่อว่าอปรามัฏฐะ เพราะอันตัณหาและทิฏฐิทั้งหลาย ไม่ถูกต้องแล้ว ชื่อว่า สมาธิ สังวัตตานิกะ เพราะยัง อุปจารสมาธิ และอัปปนาสมาธิ ให้เป็นไป ความผ่องแผ้วของศีลนี้ ย่อมสำเร็จได้ ด้วยสาเหตุสองประการคือ 1. มองเห็นโทษ ของศีลวิบัติ 2. มองเห็นอานิสงส์ ของศีลสมบัติ